ผลไม้ของพี่เขาเลยนะหน้าตลาดโบเวเลยนะ ตรงนี้ก็ถึงห้าสิบบาทนะ มาอุดหนุนได้นะที่ตลาดมหานาคนะ ฟังนะ คนทางภาคใต้นะนี่ซอยจุนะ คำใหญ่ๆนะซอยจุนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ Fc วันนี้มาพบกับผมหลอยสนิม Fc อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็พาเพื่อน Fc วันนี้มาเดินที่ตลาด มหานาคนะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรง ข้างตลาดโบเบอยู่นะ ผมก็เพิ่งลงจากเรือมานะเมื่อกี้นะ ตรงนี้เป็น ทาง ด้านหน้าตลาดนะ ก่อนถึงตลาดมหานาคนะ ผมก็จะเดินไปเรื่อยๆนะเลาะ ข้างถนนตรงนี้ไปเรื่อยๆนะ ไปจนถึงตลาดมหานาคก็ พาเพื่อน Fc มาไปเดินดู ผลไม้ที่ตลาดมหานาคหน่อยนะวันนี้นะวันนี้ก็มีเวลาว่างนะ ขายอยู่ด้วยนะโลละสามสิบบาทนะตรงนี้นะ ผลไม้ของพี่เขาเลยนะหน้าตลาดโบเวเลยนะ นี่นะบรรยากาศนะตรงนี้นะเป็นก่อนทางเข้าตลาดนะ หน้าก็เป็นตลาดนะ ถึงแล้วนะเป็น Fc ตรงนี้ก็เป็นร้านขายแตงโมนะ โลละสี่สิบบาทนะร้านเนี้ยร้านใหญ่เลยนะ แล้วเราเดินไปดูสินค้าด้านหน้าต่อนะมีมะละกอเลยนะ มะละกอสีสวยเลยนะ นี่ผมก็มาเดินตามหาสับปะรดภูแลสับปะรดเชียงรายเหมือนเดิมนะมีชมพู่เลยนะ มีลำไย มีเงาะนั้นโลละห้าสิบบาทตรงเนี้ย ผมก็เดินตามหาสับปะรดภูแลเชียงรายเหมือนเดิมนะ อี พี นี้นะ ด้านหน้าก็มีแตงโมนะ ลูกใหญ่ๆเลยนะ หน้านี้น่าจะเป็นเงาะนะเงาะน่าจะเยอะนะเงาะโลละสี่สิบบาทนะ และมีแก้วมังกรด้วยนะ น่าจะมาจาก จังหวัดเลยหรือเปล่านะแก้วมังกรนะ นะ ด้านหน้าก็มีสับปะรดนะ สับปะรดอะไรเนี่ยครับ ไปนู่นที่ไหนครับของที่ไหนนะ
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์มีภูแลไหมครับ
ไม่มี
ครับ ที่เขาบอกก็ไม่มีภูแลนะเดี๋ยวค่อยแวะกลับมาซื้อนะเราเดินไปก่อนนะ มีงอนนะโลละสี่สิบบาทนะตรงนี้นะ มีพี่เขาเข็นรถไอติมขายด้วยนะ ส่วนใหญ่ก็มะม่วงนะ แล้วก็เงาะนะ อันนี้น่าจะเป็นเงาะโรงเรียนนะเยอะมากเลยนะ ร้านนี้นะร้านใหญ่เลยนะ มะม่วงนั้นโลละยี่สิบห้าบาทนะตรงนี้นะสีเหลืองสวยเลยนะ แล้วก็มีส้มเลยนะ ตรงนี้เป็นแก้วมังกรนะ ร้านนี้ก็เป็นร้าน ขายสับปะรดนะอันนี้สับปะรดภูแลหรือเปล่าครับ สับปะรดสวยๆเลยนะ นะเราเราซื้ออุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะ เอา ถุงห้าสิบบาทถุงหนึ่งครับพี่ ผมก็สั่งพี่เขาไปนะถุงห้าสิบบาทนะ ผมก็เดินมาตามหาสับปะรดนี่แหละวันนี้นะ แล้วก็ได้สับปะรดแล้ว ถุงละห้าสิบบาทนะ แต่พี่ขายขายเป็นโลโลละแปดสิบบาทนะตรงนี้นะ หน้าก็มีเงาะเลยนะ ผมก็ได้มานะพี่แม่ Fc สับปะรดนะ ถุงใหญ่ๆนะผมก็ เดินทางมาซื้อสับปะรดนี่แหละวันนี้นะตั้งใจมาหาสับปะรดทานนี่นะเดี๋ยวผมจะชิมให้พี่ Fc ดูนะ ลูกใหญ่ๆนะฮะถุงนี้ก็ถุงห้าสิบบาทนะ มาอุดหนุนได้นะที่ตลาดมหานาคนะ รสชาติก็หวานนะ ถ้าจะหวานมากนะ รสตอนนี้นะ หวานนะกรอบอร่อยนะ เดี๋ยวผมจะพาแม่ เดินดูตลาดมหานาคอีกนิดหน่อยนะแล้วเราค่อยไปกินลาบก้อยกันนะ ไปต่อที่ร้านลาบนะที่ ร้านที่ผมเคยไป ทานแม่ที่ไปกินแล้วร้านเนี้ย นานเนี่ยพี่เขาสับสับปะรดอยู่นะ เราเดิน ตามต่อดูข้างในเลยนะ เยอะมากนะแก้วมังกรนะ ตลาดมหานาคก็เป็นตลาดที่ ใหญ่นะเป็นตลาดขายผลไม้ ที่ใหญ่ในกรุงเทพเลยนะ ข้างๆกับตลาดโบเบนะ บรรยากาศนะตอนนี้เราเดินกลับไปโรงเรียนดีกว่านะ แต่เราก็ได้สับปะรดมาแล้ววันนี้ ก็เดินทางมาถึงแล้วนะตรง นะโรงเรียนมาถึงตรง ที่เราจะไปกินร้านลาบก้อยกันแล้วนะที่ ร้านลาบเพชรบุรีนะ มีร้านขายดอกไม้ของแม่แม่เขาด้วยนะตรงนี้นะ ขายลอตเตอรี่ด้วยนะตรงนี้นะ นะ คนทางภาคใต้นะที่ถนนตรงนี้นะ ถนนราชเทวีเลยนะ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวเลยนะเดินเยอะเลยนะตรงนี้นะราชเทวีข้างหน้าก็เป็นสยามพารากอนนะ ร้านขายผลไม้ ที่ ตลาดกิ่งเพชรนะตรงนี้นะ เยอะมากเลยร้านนี้ บรรยากาศตลาดกิ่งเพชรนะถนน เพชรบุรีซอยสิบนะตรงนี้ด้านในเป็นตลาดนะ นี่ผมเคยมานั่งทานแล้วนะครั้งหนึ่งนะ พี่เขาก็เสิร์ฟมาแล้วนะลาบก้อยนะซอยจุนะ ดูน้ำจิ้มแจ่วของซอยจุเลยนะ คนคนๆเลยนะตรงนี้นะ ด้านหน้าก็มีคนมาสั่งนะ บรรยากาศร้านนั้นน่านั่งเหมือนกันนะตรงนี้นะ นี่นะชิมซอยจุนะ คำใหญ่ๆนะซอยจุนะ อร่อยมากเลยนะ เมนูนี้ขมมากนะ น้ำจิ้มน้ำแจ่วนะขมมากนะ ผมแบบกลมกล่อมเลยนะ ผักใบชะพูนะ ร้านนี้ผมก็มาทานครั้งที่สองนะ ครั้งก่อนผมก็ มาตอน พาเพื่อน Fc ไปเดินเที่ยว วัดภูเขาทองนะ ซอยจุอีกคำนะ เดี๋ยวชิมลาบก้อยให้ดูนะเมนูลาบนะ ลาบร้อยเอ็ดนะร้านนี้ คำใหญ่ๆเลยนะ ได้เยอะมากเลยนะ
โอ้ยพวกเราไปย่างไฟเจ้าไป ไปย่างใส่เตาใหญ่ไว้หันละไปเบิ่งเอา คุณไม่บอกไปถึงแป้งเดี๋ยว
ชิมอีกคำนะคำใหญ่ๆเลยนะ อร่อยมากนะ กลมกล่อมนะนี่เราชิมแบบไม่ใส่ข้าวเหนียวนะ แบบตัวลาบเปล่าๆนะ แซ่บมากนะ สองคำเลย ตามไม่ได้ผักนะ ผัก กระหล่ำนะ ตัวนี้เด็ดมากนะซอยจุนะร้านนี้นะ เดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวดูนะ นี่นะมีน้ำชาเลยนะน้ำชามีฟองนะ เอาภาคเหนือครับเรียกน้ำชามีฟองนะ แล้วเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะ อีกสักคำนะ ถ้าเพื่อนที่อยากจะมาทานร้านนี้ตามมาได้นะเพชรบุรีซอยสิบนะ ตลาดกิ่งเพชรนะตรงนี้นะ เด็ดมากอร่อยมากนะแซ่บมากนะ แล้วผมก็ นั่งทานไปเรื่อยเรื่อยๆเลยนะ
ยายไก่ ยายไก่ ไก่ ทำไมไม่ไปกับหลาน ทำไมไม่ไปกับหลาน เหรอ
กับแตงกวานะ แตงกวากรอบๆนะอันนี้นะ อื้อหือ ทำมาก สุดยอดจริง อันนี้ เนี่ยแตกนะตอนนี้นะกินแข็งแล้ว นี่ก็พาเพื่อน Fc ไปเดินสองที่นะทั้งที่ตลาดมหานาคโบเบแล้วก็มาที่ตลาดกิ่งเพชรตรงนี้นะ ไว้เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะ วันนี้แซ่บมากเลยนะ